ที่เดินถ่ายรูปแมวเพราะว่าหมอให้ออกกำลังกายเดินทุกวันเห็นแมวตอนเย็นๆก็เลยคิดว่าเออแทนที่จะเดินธรรมดาก็ไปหากล้องมาหนึ่งตัวก็มาถ่ายเดินถ่ายแมวไปสแนปไปเรื่อยๆไหนๆเราก็อยู่สมาคมถ่ายภาพก็เลยคิดจะทำเป็นซีรีส์เลยซีรีส์แมวถ่ายมาสี่ปีตอนนี้ก็มีรูปมากกว่า สี่หมื่น รูปแล้ว
ขจร พีรกิจ อุปนายกสมาคมถ่ายภาพแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ ช่างภาพผู้ชื่นชอบการเดินถ่ายภาพอิริยาบถน่ารักน่ารักของแมวจรในเขตเมืองเก่ากรุงเทพมหานคร จนเกิดเป็นแรงบันดาลใจในการนำเสนอซีรีส์ภาพถ่ายที่สะท้อนเรื่องราวของแมวจรผ่านทางสื่อสังคมออนไลน์ในชื่อแมวขจร
ผมถ่ายด้วยการที่เอากล้องเอาไป snap ไป snap ที่ตัวตัวแมวโดยที่บางทีไม่ได้เล็งต้องต้องกะระยะไว้อย่างเงี้ย เราก็กะระยะไว้ไม่ได้ไม่ได้เล็งแต่ตาอย่างเดียวถ้าเราจับไปอยู่ระดับเดียวกันเราก็อย่างเงี้ยก็หลอกล่อมันแล้วก็กดถ่ายก็จะได้แบบนั้นถ้าเป็นกล้องเล็กๆก็จะสะดวกขึ้น มีความรู้สึกว่าแมวมันมันอดอยากแล้วก็พอไปรู้มาว่าถ้าแมวมันไม่มีอาหารกินเนี่ยมันไปคุ้ยเขี่ยขยะพอไปคุ้ยเขี่ยขยะปุ๊บเนี่ยมันทำให้เกิดความสกปรกแต่ถ้าเมื่อไหร่เราให้มันเป็นให้มันแล้วมันแล้วเนี่ยมันจะมากินเป็นที่เป็นทาง แล้วก็มาเป็นเวลา ซึ่งถ้าเกิดจะจับไปตอนจับไปอะไรก็มาจับตอนให้อาหารนี้ได้แต่กทมไม่รู้ว่านโยบายเขาเป็นอย่างไรทำไมอิสตันบูลเขาทำได้ทำไมญี่ปุ่นเขาทำได้ทำยังไงให้มันเป็นแบบเป็นสัดเป็นส่วนแล้วก็สามารถที่จะเลี้ยงได้แต่ถ้าเกิดพอทุกคนมีกลุ่มคนหนึ่งบอกว่ารังเกียจ กลุ่มคนหนึ่งไม่เลี้ยง แล้วทำยังไงกับมัน ปัญหาหลักๆของเรื่องแมวจรเนี่ยผมว่าหนึ่งกทมทำได้คือเอาแมวตัวเมียไปทำหมันสองคนที่เอาแมวคิดไปเลี้ยงอ่ะอย่าเอามาปล่อยเพราะว่าคุณคิดจะเลี้ยงแล้วคุณต้องเลี้ยงมันให้จบ นะครับก็ก็แค่นั้นแหละมันจะทำให้ปัญหาแมวน้อยลงเพราะว่าแมวมันออกลูกเร็วมากเลยผมว่าวิธีการดูแลของกรุงเทพอ่ะก็คือต้องหาพื้นที่ที่ให้มันอยู่คือถ้าเกิดเป็นกรงก็กรงขนาดใหญ่ก็คือรั้วใหญ่ทั้งอาณาเขตเลยแล้วพื้นที่นี้พอแมวมารู้มาก็เป็นแบบนี้ แล้วก็เอาเครื่องให้อาหารอัตโนมัติ แมวมันดีกว่าสุนัขตรงที่ว่าแมวเนี่ยถ้าเกิดมีกระบะทรายหรือมีบ่อทรายเนี่ยมันจะขี้เยี่ยวเป็นเป็นเป็นที่ประจำแต่แต่สุนัขเนี่ยมันต้องมันมันไม่แน่ไม่แน่ไม่นอนอันนี้ผมไม่ได้เลี้ยงสุนัขนะแล้วก็แมวก็ไม่ได้เลี้ยงแต่ดูจากพฤติกรรมที่เห็นอยู่วันนี้แมวแมวหมานี่เดินวิ่งวิ่งไปก็ไปไปไปเยี่ยวแล้วไปอะไรแล้วแต่แมวเนี่ยมันจะหาที่ที่ของมันแล้วก็พยายามจะกลบ ดังนั้นถ้าแมวเนี่ยผมว่ารักษาอาณาเขตให้มันอย่างที่บอกว่าทำไมตุรกีอ่ะเขาทำได้ทำให้เป็นที่ท่องเที่ยวเลยแล้วก็กั้นอาณาเขตได้ดังนั้นวิธีดีที่สุดของกทมคือหาพื้นที่เถอะ หาพื้นที่สักที่หนึ่งนะครับจะเป็นสวนหรือที่ไหนก็ได้ สวนที่แบบว่าไม่ใช่ไปเดี๋ยวคนเดี๋ยวคนที่ออกกำลังกายก็จะว่าอีกนะจะไปหาว่าพื้นที่ที่แบบรกร้างแล้วสร้างเป็นอาณาจักรแมวหรืออะไรอย่างนี้ก็ได้ครับผมว่าจะทำให้คนจะปล่อยแมวหรือดูแลแมวก็ไปอยู่ในพื้นที่ตรงนั้นแล้วก็เป็นพื้นที่ท่องเที่ยวเหมือนเกาะแมวอะครับเหมือนเกาะแมวที่ญี่ปุ่นนะเพราะประมาณนี้อยากอยากให้เวลาต้องการที่จะแก้ไขก็ต้องต้องทำให้ถูกปัญหากันนะครับ